เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
ไปอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงผู้หญิงวัย40 ดิฉันขอยืนนิดนึงได้ไหม
อ่า เออยืนเลยเออเออเออคนนี้มาพร้อมกับท่าเต้นท่านี้เลยสมัยก่อนยุค 90 จะไม่มีใครไม่รู้จักเธอ
ตาดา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 
เออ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  เออโอเคโอเค
โอเคนะคะนะคะนะคะเอ้ย
เออ เออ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 
ใช่เลย
ใช่เลย
ใช่เลยนะคะแคทรียาอิงลิชนั่นเองคุณผู้ชมค่ะโอ้โหต้องบอกว่าโด่งดังมากๆนะคะในยุค
ใช่เลย อ่า
90 นะคะยุคนั้นจะมีศิลปินดังเยอะหลายคนแต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยจะต้องมีเลยค่ะแคทรียาอิงลิช
อืม
ทั้งท่าเต้นทั้งหุ่นนะคะทั้งโอ้โหความสามารถของเธอ
LS
เอวโอ้ตัวบางมากตั่วบางมากแล้วยิ่งตอนรวมศิลปินอ่ะ
ใช โอ้โห
โอ้ พากันเอวบางกันหมดเลย
2002ที่วาลาตีอ่า
ใช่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 เละเละเละจ้าเละเละ
เออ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 ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ทำไมเราทัน ทำไมเราทันอะ
เออ
เราก็เลขสี่แล้ว
รุ่นเดียวกัน
คือจะบอกว่าคุณผู้ชม
อืม
เวลาทำอะไรนะคะคุณแคทรียาอิงลิชไม่ได้เลยจริงๆล่าสุดนะคะ
สวยมาก
คุณแคทรียาอิงลิชเนี่ยนะคะด้วยวัย 45 แล้วนะปีนี้นะ
อืม
เขาเนี่ยก็ได้ไปโพสต์รูปตัวเองแน่นะคะใน Instagram ปรากฏว่าใส่ชุดนะคะแม่ ว่ายน้ำบอกได้เลยว่าหุ่นอย่างนี่นี่คุณผู้ชม
อืม sexy naughty bitchy มาก
ใช่เขาบอกว่า
ปังมาก
ล่าสุดนี่นะคะทางด้านเพื่อนสนิทนะคะอย่างคุณเบลสุภาชาหรือว่าคุณเบลชัยนาดอ
อ่า
นะคะก็มุ้ยนี่แค่เมอะไรตั้งใจใช่ป่ะอย่างนี้
อืม
เนาะใช่ไหมก็มุ้ยนี่แค่ไม่ได้ตั้งใจอันนี้แก๊งกวนเลยยุค 90เบลหวา
ใช่ เบลหวาหวา อืม
คือคุณเบลเนี่ยเขาก็สนิทกันนะคะกับคุณแคทรียาอิงลิชใช่ไหมเขาก็เลยแบบว่าชวนเนี่ยคุณแคทรียาเนี่ยมาว่ายน้ำทีนี้เนี่ยคุณลูกเนี่ยของคุณเบลเนี่ยนะคะเขาก็ถามแม่ว่า
อืม อ่า
นินจาถามว่า ต้องเรียกป้าแคท ป้าแคททำไมต้องเรียกป้าแคทด้วยอ่ะ
เออ
ป้าแคทยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
โอ้เห็นไหมล่ะ
ต้องเรียกพี่แคทสิ
เออ
เด็กไม่โกหกจริงๆ
ครับ
นะคะอันนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าลูกของคุณเบลเนี่ยเป็นคนพูดเอง
อืม
แล้วก็ทำเอาหลายๆคนเมื่อเห็นโมเมนต์ความน่ารักความสดใสและหุ่นของคุณแคทรียาเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่า นินจาพูดไม่โกหกจริงๆ
เพราะด้วยความที่เขาดูแลตัวเองเป็นอย่างดีถึงแม้อายุเนี่ยจะเยอะขึ้นแต่มันยังดูเด็กอยู่
ใช่ ใช่ จริงแต่ต้องยกนิ้วให้เลยนะเราเป็นยุค
เออ ครับ
90 เรารู้เลยว่าคุณแคทรียา
อืม
อิงลิชเนี่ยเป็นคนที่ดูแลรูปร่างตัวเองดีมากตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
จนมาถึงตอนนี้ 45 ตัวเลขทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆอายุทำอะไรไม่ได้เธอจริงๆใส่บิกินี่ยังไงก็สวยหุ่นดีแซ่บเวอร์
ใช่ ALS ก็ยังคงอยู่
เนาะ
ครับ
เนาะเลิศ